ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวอ๋อพอพูดผ่านไมค์ก็แค่ไมค์เลยเหรอพี่ไอ้ตรงนี้ไม่รับเหรอครับอ๋อโอเคโอเคโอเคครับผม เดินเนาะเนาะ
แจ๋วพี่ว่าแจ๋วนะ นี่
เดี๋ยวถ้าผมฝึกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับได้เลยครับ
ได้แล้วนะ เอามาเราเพลงเต็มมา
มาเพลงเต็มแล้วนะฟัง หลายคนอยากฟัง หลายคนอยากฟังพี่ไผ่ร้องเต็ม
อ่าร้องไปด้วยกามินอาจจะนั่งเต้นไปด้วยก็ได้ เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าถ้าดีก็ไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดละเอาที่สบายใจไปสาไปน้องลาจู้จงไปดี ถ้าอยู่ด้วยกันมันทรมาน บ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกทางปีอายอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมานานเอาฟอน เขาฟ้อนเป็นจริงๆนะครับ อันนี้ต้องว่าเก่งมากๆนะครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย บ่ต้องยันพี่ขวางทางนกนาบ่ต้องยันพี่ขวางทางนกนาขันคิดว่าไปเร็วดีคนนี้ทางไอ้ก็สวงใจขอยายเอาทนอยู่เป็นทุกท่าจะมีความสุขบ่ว่าเลยทางอายเมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตแล้วว่ายังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาผิดหวังให้กลับมาเอ้ยคอยท่าดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิอดทนเอา เขาฟ้อนเป็นจริงนะ อันนี้คือแดนเซอร์ชิวเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้าแนวใดมันสุขใจเจ้าแนวใดอะมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิดีก็บีเอาสิดีก็บีสิดีก็บีหักสุดชีวิตกามน้องบ่ได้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 ไปเลยล่ะบอกว่ายังเก็บภาพความหลังไว้ดูต่างหน้า เอาที่เธอคิดว่า สบายใจ อันนี้ก็เรียกว่าหมอลำ อ่า
โอ้โห
นี่ปรบมือหน่อยครับผมโอ้โห
ยอด
แต่พี่ว่ากามินน่าจะเต้นได้ทุกรูปแบบเลยนะ
ได้ทุกรูปแบบครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออถามเขาหน่อยสิว่าสมัยก่อนเขาเขาเต้นอะไร
옛날에 어떤 댄스를 하신 적 있는지 여쭤보셨어요.
저는 사실 무용 전공을 했고요. 재즈 댄서.
เป็นเป็นเต้นแบบแจ๊สอะค่ะ
เต้นแบบแจ๊สเต้นแบบแจ๊สจะเต้นยังไง
약간 재즈 댄스 같은 경우에는 어떤 식 댄스인지 한번
저는 lyrical 재즈, lyrical 재즈인데 이제 어, 발레 기초랑 좀 스트레칭 이런 거 겸용해가지고 좀 늘리는 아, 뭐라고 해야 되지?
เขาเรียกว่าเป็น
좀 외국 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 무용이에요. 외국 무용.
เป็นเป็นแบบเป็นสไตล์การเต้นแบบเอ่อศิลปะแบบ
อ๋อ
ต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะที่แบบว่ามันจะใช้บัลเล่ต์เป็น base แล้วก็แบบเน้นการยืดการแบบ
อ๋อ ลีลาศบัลเล่ต์อะไรนี่คือเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อแล้ว
นี่เป็นเป็นคนเกาหลีที่เต้นหมอลำได้นิดหน่อย
โอ้พี่ว่าได้เลยนะ
ก็ไม่นิดหน่อยอะครับคือต้องบอ
พี่พี่ว่าไม่นี่นะ
태국식 트로트 댄스 도 가능한
กว่าเขา ไปตามดนตรีได้สบายๆเลย
เมื่อกี้จังหวะที่น้องแดนเซอร์ที่เขาเต้นคือเมื่อกี้เป็นน้องๆแดนเซอร์ของพี่จริงๆนะ
아,
ครับผม
ที่เต้นอ่ะแล้วก็กามินสามารถที่จะเอาท่าได้แบบเร็วมาก
เร็วมาก
คล้ายกันตาม
가민이 풋 워
ใช่เร็วมาก
กันเลย
엄청 빠르 다, 빨 라가지 고
เรารู้สึกว่าน้องเขาฟ้อนได้เหมือนคือฟ้อนได้อ่ะ
อืม
약간 비슷하게 빠른 시간 내에 서 가능하 시는 거라고 너무 대단 하신
음, 어, 어, 어. 아, 네 네. 감사합니다.
สนใจบนรถแห่สักงานไหมครับ
อืมเนี่ยอยู่รถแห่
약 간 같 이 한 번 가 보실 까요?
ไทยแลนด์อ่ะ
Yes!
เออ
นี่ นี่
Ready!
อ่า
เอ้ยมีจังหวะเร็วๆไหมมีจังหวะเร็วๆไหม
อ่ามาได้เหนื่อยอยู่แล้วมาอืม
จังหวะเร็วๆไหม อ่าแม่ห้างนี่แม่ห้างนี่แม่ห้างนี่
예, 한번
เอากับแดนเซอร์ดูไหม
템포 빠른 노래 그냥 저 그 냥
แดนเซอร์มาแดนเซอร์มาซะ
มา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 
잘 못해도 따라하 겠습니다.
แดนเซอร์มาดิ
เนี่ยตรงตรง
อ่าแดนเซอร์เรา
กามินดูแล้วก็
นี้โอเค
แม่
เดี๋ยวเต้นตามไปเองค่ะ
เออ
ระหว่างนี้เพื่อนๆกดตะกร้าได้นะคะ
อ่ะ
ให้กำลังใจพี่ไผ่หน่อยนะคะ
ให้ ใช่
พี่ไผ่จะได้มาอีก
อ่ะกดตะกร้ามาเลยครับนะครับกดตะกร้ามาเลยเดี๋ยวผมจะร้องแม่ห้างมหาเสน่ห์ให้กามินกับน้องแดนเซอร์เต้นเดี๋ยวจะให้ดูนักร้องนะครับให้ดูแดนเซอร์อย่างเดียวเต็มที่ไปเลยมาเออนะครับระหว่างที่ดูก็กดตะกร้าไปด้วยเออ
ระวัง ใช่ใช่ วันนี้ย้ำกันอีกทีนะครับ มีเซรั่มแล้วก็มีกันแดดที่เป็นรองพื้นเนี่ยที่ผมทาเนี่ยคือไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ทาแค่ตัวเนี้ย
กันแดดใช่ครับ ครับผม ใช่
จบเลยดีเลยมา
เราสามารถเดินไปซื้อกับข้าวไปไปทำงานไปงานเล็กงานใหญ่งานได้เลยครับประหยัดเวลาในการแต่งหน้าด้วยใช่ฮะ
อืม ได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆโชว์กันแบบจุใจดีกว่า
นะครับผม
เต้นๆหอบหอบเมื่อไหร่บอกอิฟไทยเอิดมากๆก็บอก
ปักปักตะกร้ามาเลยอ่ะขอไมค์นะฮะ ปักตะกร้ามาเลยปักตะกร้ามาเลยครับใครอยากดูใครอยากดูกามินเต้นนะครับอ่าปักตะกร้ามาเลย
นะคะกันแดดเซรั่ม
อ่า
ราคาน่ารักมาก วันนี้พี่ไผ่ทำราคาโปรดีๆมาก
อ่ะครับผมนักร้องวันนี้ดูมาเยอะแล้วฮะไม่ต้องดูนักร้องดูแดนเซอร์ดีกว่าครับผมอ่า
มีมีหลายคนชมผมชอบบอกว่าพี่ไผ่ร้องเสียงสดคือแบบสุดยอดมาก
กามินเซ็นเตอร์
พี่ว่าเน็กเข้ากับน้องด้วยไหม
ๆไม่ไรเนี่ยเดี๋ยวผมให้เขาเต้นก่อนเดี๋ยวผมค่อยนี่
เต้นไม่ได้หรอกคนนั้นเต้นไม่ได้
<laughs> ทำไมฮะ
เออเต้นไม่ได้เต้นไม่ได้
โอ้โหเขาเขาแอบไปฝึกมาแล้ว
ไม่เราเราให้ดูสาวๆจะได้ดูแบบเต็มที่
อ่ะมาเลยมา
มา
มาเย้เฮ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 ้ ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห่างจะยังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุเอาไว้และไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แต่มีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมจะเคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันจำจันนะจะจริงใจโอ้มองได้แล้วก็ดูอวบอันฟืนไฟของไล่แหลกลานนาไฟนาฟันพัวพันลายเดแม่ห่างมหาเสน่ห์เทกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห่างจังเจ้าเจ้ากว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้ยน้องไอายคือต่อจอจันโนเศร้าแม่ห่างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแปลวเคยป้อนก็บอกว่าก็เป็นตาข้าก็เคยห้ามใจไว้ก็บ่ฟังได้น้องเอ่ยไอ้วังเชยแม่ห่างคนไข้ สบายใจเมื่อเคียงเมื่อไกลได้พูดได้คุยโอ้ว่าสุยสุยไม่ชมพระทูก็หูเลยเนาะเนื้อเย็นถึงเป็นแม่ห้างกับบอดีห่างจังกะท้อเอ้าประสบการณ์จะคงมากพอต่อปีนี้น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมอภิแสนนิยมเอ้าอยากแลจะลงอยากลองขึ้นอยากจองเป็นคู่สร้างสมแม่ห้างไม่เศร้าตาคมเป็นหนึ่งในล้านเสแล้วแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย คำเอ๋ยอย่าเอาว่าสาวแม่ห้างอนังมีดาวมีดีอีลีเดอร์สบประการนั่นพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอเคยที่เจาะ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 จนไงมาเลยคนก็ตามสร้างมันบ่ฟังอย่างสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวีกับแม่ห้างแล้ว เฮ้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  เฮ้ย เฮ้ย จากแลจะหลงจากลงไปจากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห่างไม่สร้างตาคมเป็นหนึ่งในล้านเสลแก้วตาถึงมีราคีผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลย คำเอ่ยโอวาสาแม่ห่างอนังมีดาวมีเดียยีลีเดอร์สบประการนั่นปีคือสิ่งที่พี่ต้องการพอคือที่เจาะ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 จนไงมาเลยคนก็ตามสร้างมันบ่ฟังอย่างสร้างมันบ่ห่างจังก็ทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวีกับแม่ห่างแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ปรบมือเลยครับ พี่ว่าได้เลยอ่ะ คือเต้นได้เลยแล้วก็เป็นมืออาชีพด้วย นะครับคือคนเต้นเก่งเราสังเกตง่ายๆเลยคือเขาสามารถเรียนรู้ไวมากๆนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่ากามินจะเป็นคนที่ชอบเต้น แล้วก็เห็นบอกว่า กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ